สวัสดีค่ะ หมอโอรีวิวนิทานนะคะ แพทย์หญิงธาริณีตั้งตระกูลวชิระค่ะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง โลกนี้มีเรื่องสนุกอีกตั้งเยอะ ภาพคุ้นๆไหมคะ เรื่องและภาพโดยชินสุเกะโยชิทาเกะ แปลโดยสุธีราศรีตระกูลพิมพ์ครั้งที่หนึ่งเลยนะคะเนี่ย ก็ค่ะของอมรินทร์คิดส์นะคะ เล่มนี้ซื้อมา สองร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ก็เป็นปกแข็งเล่มใหญ่นะ ก็คือชินสุเกะเนี่ยเขาวาดเคยเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ผลงานเขาว่าหมอโอชอบ หมอโอก็เลยซื้อซื้อมานะ โลกนี้มีเรื่องสนุกอีกตั้งเยอะเนี่ยดูตั้งแต่หน้าปกนะ ลูกก็ชอบเอามาดูนะ เพราะว่ามันคือการเล่นกับผ้าสีเหลืองผืนเดียวนะ เอามาทำได้หลากหลายมากเลยเนาะเขาก็วาดไป หมอโอว่าคนญี่ปุ่นเขาคือเขาวาดเก่งนะ คือนอกจากเรื่องดีแล้วเขายังวาดเองเก่งๆนะคะ สนุกดีด้วยนะคะ เรื่องมันก็ดำเนินไปง่ายๆมากเลยเนาะ ก็คือเด็กเนี่ยนะพี่กลับมาบอก คือฝนมันตกเนาะอ่ะพ่อบอกว่าฝนจะวันนี้อากาศจะดีแล้วทำไมฝนตกนะ เด็กพี่ก็กลับมาบอกเอ้ยโลกเรามันจะแย่แล้วนะ มันจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นน้องก็กลัวน้องก็ไปบอกกับไปเล่าให้คุณยายฟังนะนะ คุณยายเขาก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยนะผู้ใหญ่นะชอบบอกว่ามันจะมันจะแย่แต่จริงๆมันอาจจะไม่แย่ก็ได้นะ เช่นเนี่ยมีเขาให้เลือกว่าเออมีจะเลือกซ้ายจะเลือกขวาแต่จริงๆแล้วมันมีทางเลือกตั้งเยอะเลยนะคะเนี่ยนะคะค่ะเนี่ยเด็กก็เลยอ๋อจริงๆแล้วเออมันมีทางเลือกเนาะแล้วก็เป็นทางเลือกของเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะนะแม่เขาก็ถามว่าเออจะทานอะไรดีอาหารของเมื่อวานเขาก็เลือกใหญ่เลยนะแต่ว่าสรุปสุดท้ายก็ก็แบบเดิมนะค่ะก็คือความสนุกของหนังสือเล่มนี้น่ารักมาก มาอ่านเรื่องคำตามนิดนึงนะคะนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์เชื่อได้ว่าหลังจากอ่านนิทานเรื่องนี้จบแล้วเราจะได้เห็นพลังและความมหัศจรรย์ของสิ่งที่เรียกว่าการคิดยืดหยุ่นซึ่งมาจากคำภาษาอังกฤษว่า cognitive flexibility คำว่า cognition นี้รวมความถึงการรับรู้และตีความสิ่งเร้าสิ่งเร้ารอบกายด้วยเมื่อรับรู้และตีความแล้วจึงคิดวิเคราะห์ส่วนคำว่า flexibility หมายถึงความยืดหยุ่นนั่นคือการรับรู้ใดๆการตีความใดๆไปจนถึงการวิเคราะห์ใดๆเรายืดหยุ่นได้ไม่ยึดติดกับการรับรู้การตีความหรือการวิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวเรามองหาทางเลือกอื่นๆได้เสมอหนังสือเล่มนี้ชาญฉลาดที่เริ่มด้วยอนาคตที่มืดมนก่อนที่จะเปิดทางเลือกไปที่อนาคตที่สดใสกว่าหากสังเกตจะพบว่าอนาคตที่สดใสมักเป็นทางเลือกระยะสั้นของตัวเอกเทียบกับอนาคตที่มืดมนมักเป็น เรื่องระยะยาวที่อาจจะตามมาทีหลัง นี่คือประเด็นสำคัญของจิตวิทยากล่าวคือ เมื่อเรามืดมน หนทางหนึ่งคือมองให้สั้นลง หรือคิดถึงหนทางใกล้ตัวที่ทำได้ก่อน หนังสือสนุกมากกับการค้นหาทางเลือกหลากหลายของตัวเอกกับของยายตลอดทั้งเรื่องก่อนจะไปหักมุมที่ทางเลือกของไข่ในตอนท้าย เมื่ออ่านจบด้วยความขำขันและชื่นบานแล้วจึงมีคำถามว่าเราจะเป็นบุคคลที่คิดยืดหยุ่นและมองหาทางเลือกเหล่านี้บ้างได้อย่างไร หรือเราจะช่วยให้เด็กๆของเรามีความสามารถคิดยืดหยุ่นได้อย่างไร คำตอบคือสร้างวงจรประสาทที่ประกอบด้วยร่างแหเซลล์ประสาทที่ซับซ้อน การประสานกันของเส้นใยประสาทขาเข้าและขาออกของเซลล์นับแสนล้านเซลล์ในสมอง เปรียบเสมือนถนนของเมืองใหญ่ที่มีตรอกซอกซอยนับล้านล้านหนทาง เมื่อเราติดขัดเส้นหนึ่ง เราสามารถหันไปหาทางเลือกอื่นได้เสมอ ในทำนองเดียวกันเมื่อเด็กๆของเราพบปัญหาหนึ่ง พวกเขาสามารถมองหาแขนงของเส้นประสาทอื่นๆที่จะนำเข้าความคิดใหม่ๆ แล้วนำความคิดไปสู่ทางออกใหม่ๆ เราช่วยเด็กๆสร้างวงจรประสาทที่คิดยืดหยุ่นได้ด้วยการอ่านนิทานก่อนนอนทุกคืนตั้งแต่แรกเกิด เพราะทุกๆรูปที่เห็นทุกๆคำที่ได้ยิน ล้วนนำเข้าไปกระตุ้นสร้างและยืดเส้นประสาทของเซลล์นับแสนล้านเซลล์ให้ยืดยาว ตามด้วยการเล่นเสรีด้วยนิ้วมือครบสิบนิ้วทุกๆวัน แล้วตามด้วยการช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน รวมเรียกว่าอ่านเล่นทำงานครบทั้งสามประการ โรงเรียนสามารถช่วยเหลือได้ด้วยการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นสำหรับเด็กๆทุกประเภทและทุกคน ไม่ยึดติดกับความรู้ตายตัวหรือคำตอบตายตัว นำไปสู่การสร้างวงจรประสาทที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นในระดับที่สูงยิ่งขึ้นไปอีก เห็นไหมว่า สองร้อย กว่าบาทนะ แต่ว่าทำให้ลูกเราฉลาดขึ้นอย่างชนิดที่ว่า เปรียบเทียบไม่ได้เลยอะหมอโอว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะเล่มนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ